แฟนละครดราม่าเข้มข้นที่นับวันรอชมละครบ่วงวันวานในคืนนี้ก็คงจะได้สมหวังกันสักทีค่ะ ซึ่ง Entertainment Update ขอบอกว่าเปิดมาแค่ตอนแรกก็มีฉากให้นางเอกของเราต้องเสียน้ำตากันซะแล้วล่ะค่ะ ซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่ชด แสดงนำโดยอาอุ้ยเกรียงไกรพาบัวแสดงนำโดยจุ๋ยวรัตยามาบ้านพระยาสมานเพื่อขอผลัดวันจ่ายหนี้แต่กลับถูกยื่นข้อเสนอให้บัวเป็นทาสขัดดอกในเรือนเบี้ยแทน งานนี้สาวจุ๋ยของเราอินไปกับบทปล่อยน้ำตาออกมาสมกับเป็นนางเอกสาวเจ้าน้ำตากันเลยทีเดียวค่ะ
สี่สามสอง
มาถึงฉากที่พิษแสดงนำโดยพิมพิมดาสั่งให้บัวเข้าขบวนนำอาหารไปที่บ้านภรรยาโกสินทร์ซึ่งฉากนี้กว่าจะถ่ายทำผ่านไปได้นั้นนักแสดงของเราต้องเล่นซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายเทคกันเลยทีเดียวค่ะ
ไปไปไปป้า ป้าอิงไปข้างหน้าเลยมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จัดแถวให้เป็นระเบียบเดินห่างๆกันเอาของหวานตามมาสิ
อิมมา
อุ้ยช้าช้าไปไปเข้ามามาตั้งแถวบ่าวตั้งแถวเรียงเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
นี่นางบัว ถือของให้มาดีๆ อย่าให้ของหกขึ้นมาเชียวล่ะ ถ้าทำหกแล้วก็ข้าจะเฆี่ยนเองให้หลับลาย แล้วก็ห้ามวางที่ไหนจนกว่าจะถึงบ้านท่านเจ้าคุณโกสินทร์ ใจ
แม่อีแม่อุ้ยแม่เยื้อนอะไรเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เลยเข้าแถวให้เรียบร้อยของหวานไปอยู่ข้างหลัง ข้างหลังโน่นมาเรียงแถวให้ดี จัดเป็นช่องไฟให้ดีโอ้ยอะไรกันนะพวกเองนี่พูดไม่รู้เรื่องเลย คุณพี่เจ้าขา บ่าวตั้งแถวเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะ
นี่นางบัว ถือของให้มาดีๆอย่าให้หกเชียวล่ะ ถ้าเองทำหกขึ้นมาเนี่ย ข้าจะเฆี่ยนเองให้หลับใน แล้วก็ห้ามวางที่ไหนจนกว่าจะถึงบ้านท่านท่านเจ้าคุณ
คุณทิพย์เจ้าขา บ่าวจัดเตรียมแถวไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะ
นี่นะบัว ถือของให้มันดีๆนะ อย่าทำหกขึ้นมาเชียวล่ะ ถ้าเองทำหก ข้าจะเฆี่ยนเองให้หลังลาย แล้วก็อย่าวางของที่ไหน จนกว่าจะถึงบ้านท่านเจ้าคุณโกสินทร์ เข้าใจไหม
โอ้โห ของที่จะเอาไปช่วยงานบ้านเจ้าคุณโกสินทร์ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเจ้าคุณพ่อ ลูกใช้เวลาตระเตรียมอยู่ตั้งหลายวัน
ลูกสาวของพ่อ สมเป็นแม่ศรีเรือนจริงๆเลยนะเนี่ย พ่อเชื่อแน่ว่าลูกชายท่านเจ้าคุณโกสินทร์ จะต้องมองเจ้าคนเดียวลูก ไป ไปได้ละ
งานนี้ถึงจะร้อนแค่ไหน นักแสดงของเราทุกคนสู้ตายค่ะ โดยเฉพาะสาวจุ๋ยของเรานั่นเอง
ที่จิกความแบบ
เดี๋ยวอัดวิดีโอคลิปมาให้ดูว่า
เยอะเยอะกว่านี้ เยอะเยอะ เอาจุ๋ยดีนะ
ติดตามชมการพลิกบทบาทของสาวพิมพ์ได้ในละคร บ่วงวันวาน คืนนี้ สองทุ่มสิบห้านาทีทางททบห้า เสนอเป็นตอนแรกห้ามพลาดค่ะ